สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ ทุกๆคนที่ตอนใต้เนเธอร์แลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์ วันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนรอติดตามชมกันนะคะพี่น้องปองปายทุกคนจ้า ท่ามกลางธรรมชาตินิดนึงนะคะ นึกถึงทางไปทุ่งไร่ท้องนาเราสมัยก่อนจริงๆเลยค่ะ เส้นทางธรรมชาติรอบๆเขานะคะ สมัยเกี้ยกี่ไปไฮไปหน้ากระทั่งเส้นแบบนี้ล่ะค่ะตายแล้ว อยู่ฮอลแลนด์ก็มีเส้นทางแบบนี้นะครับพี่น้องค่ะ เส้นทางธรรมชาติ ปานทางไปนาโคกบ้านเฮาเด้อค่ะพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังเหลือทางมีจิตตะโลจิตตะเลเหมือนบ้านเราอีกนะคะ เส้นทางรอบธรรมชาติเขาอนุรักษ์ไว้ให้คนได้เห็นค่ะ โอ้โอ้โอ้ sorry จักรยานก็ไปทั่วเลยนะคะคุณหอ ตึกออกมาเจอ มาเลี้ยงวัวกันจ้า ทุกๆคน คนบ้านในเมืองมาเจอวัวก็มาเดินชมวัวนะจ๊ะ สดชื่นเมื่อคุณยืนอยู่บนเนินเขานะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมาก แตกต่างจากทางเมืองที่อีฮันอยู่เลยนะจ๊ะ ทางตอนใต้ฮอลแลนด์ค่ะ มีภูเขามีพื้นที่ราบลุ่ม มองลงไปสู่ลูกหูลูกตาเลยนะคะ โรงแรมที่พักก็นู้นแล้วก็โรงแรมที่พักค่ะ อยู่บนนู้นค่ะ บรรยากาศดีมากตอนเช้าๆเสียงนก สนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ เส้นทางธรรมชาตินะคะสำหรับคนเดินรอบหุบเขานะคะ เราก็พลาดไม่ได้อีกแล้วค่ะ ที่จะพามาชมมาเก็บ ลูกบลามอีกแล้วค่ะ หมากเล็บแมวอีกแล้วครับพี่น้องค่ะ ดกให้ดกขาดนะคะ เยอะมากค่ะ เป็นปลาอยู่ค่ะพี่น้อง มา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 เก็บนำกันเด้อค่ะเด้อดกคักดกแน่พี่น้องค่ะ เอาเอาเอาให้ฝรั่งเก็บแล้วกัน ฝรั่งฝรั่งเก็บลงไปค่ะเก็บหมากเล็บแมวฝรั่งเด้อค่ะพี่น้อง ดกดกค่ะอ่อนซ่อนค่ะพี่น้องค่ะ ดกดกค่ะ เป็นป่าไปเลยนะฮะ เป็นป่าไปเลยฮะ ดกมากค่ะ ขอเก็บแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ก็จะถ่ายให้ชมกันต่อไปว่าจะไปไหนถึงไหนค่ะวันนี้ค่ะ เอาเก็บเข้าไปคุณชาย นี่แหละค่ะคือทางลงเขาลงเขาลงเขานะจ๊ะ ลงกันไปยาวๆไปนู่นนี่ค่ะ ดูทิวทัศน์ เห็นทางแบบนี้แล้วนึกถึงทางบ้านเราทันทีเลยนะคะ ทางไปท้องไร่ท้องนาบ้านเรานะคะ เอาเอาเอาวิ่งไปเลยค่ะ ไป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  ร่มรื่นแต่ได้เหงื่อเชียวนะคะอากาศกำลังขึ้นเรื่อยๆวันนี้ เขาว่าช่วงบ่ายถึงสามสิบสี่องศาเลยค่ะ แต่แดดทางยุโรปนี่ ยี่สิบกว่าองศาก็แดดมากเพราะดวงอาทิตย์มันจ่อโลกกว่าทางบ้านเรานะครับพี่น้อง เอาคุณชายเดินลงมาเดินลงมาคอมม็อบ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 ลงมาเลยเดินคอมม็อบคอมม็อบลงมาเลย <laughs> ดีใจหลายมาพ่อป้าพ่อดงนะคะ สวัสดีจ้าสำหรับคลิปชมทุ่งและธรรมชาติ รอบๆภูเขารอบๆ ภูเขาเหล่ากาป่าไม้วิวทิวทัศน์ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ค่อยติดตามชมกันคลิปต่อๆไปละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเทยไทยในฮอลแลนด์เจอกันในทริปหน้าจ้าทุกๆคน กำลังลงเขานะคะ ลากันไปแค่นี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า